สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน RPM Auto Detailing ครับ ไม่ใช่ศูนย์รถบัสที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูผลงานนะครับ การเคลือบแก้วรถที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยทำนะตอนนี้นะ ก็คือรถ Mercedes-Benz Sprinter คันนี้นี่เองนะฮะ เมื่อสักครู่นี้อยู่ด้านในนะ เดี๋ยวไม่เห็นความงาม เวลาเป็นเหมาะสมมากโอเพโพเพช่วงเกือบเย็นๆอย่างเงี้ย เอาออกมาข้างนอกเพื่อได้เห็นความเงางาม แล้วก็มาเก็บงานกันพร้อมๆกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเอ่อ Mercedes-Benz นะครับ โอ้โห ใหญ่ไหมอันนี้ ยาวใหญ่มากๆนะฮะ กับ Mercedes-Benz Sprinter นะครับ จะบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยทำนะ แล้วใหญ่กว่านี้ก็เป็นเรือแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนที่ผมยืนห่างจากรถประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ ก็เฟรมก็แทบจะเต็มคันเลยทีเดียวนะครับ กับรถที่เขาเข้ามาทำการเคลือบแก้วนะ อันนี้บอกก่อนสภาพตอนมาตอนแรกๆเนี่ยเเขาจะมีริ้วรอยจากการใช้งานมาระดับหนึ่งคันนี้น่าจะเป็นรถที่ใช้งานมาแล้วสักระยะหนึ่งเลยนะ เพราะว่าในตัวรถเนี่ยจะบอกได้เลยว่ารอยเพียบนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ขัดเสร็จเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการตรวจงานนะครับ อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้เห็นว่าเเราจะต้องเก็บงานกันตรงไหนบ้าง เพราะว่าตั้งแต่ทำเสร็จเนี่ยเรายังไม่ได้เก็บงานกันเลยอ่ะเดี๋ยวเรียกมาเก็บงานด้วยนะ มันจะมีค่าน้ำยาอยู่นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับรถเบนซ์สีดำคันนี้จะบอกเลยว่าก่อนที่จะมาที่เราเนี่ยหนึ่งเลยมีคราบน้ำที่กระจก ที่ตัวรถมีรอยทั้งคันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะมาที่เราเขาไปทำเบาะมา ซึ่งภายในก็โชคดีไปเราไม่ได้ทำอะไรกับเขานะครับ อาจจะมีเคลือบบ้างเล็กน้อยแต่ตอนนี้ที่ที่คุณเห็นอยู่นะ ก็จะเห็นเป็นคราบน้ำยาเล็กๆน้อยๆนะ อย่างที่เห็นว่าในกล้องเห็นด้วยเห็นป่ะคราบน้ำยาเหล่านี้สามารถรีมูฟได้นะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับจะบอกว่า คือที่จริงถ้าถ้าเป็นไปได้อะโชว์กลางแดดเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นมันร้อนจัดเหลือเกินนะฮะก็เลยไม่ได้โชว์นะครับ แต่ตอนนี้จะบอกเลยว่ามีคราบน้ำยาอยู่ค่อนข้างเยอะ ก็เป็นข้อดีนะ จะได้รู้ว่าเราเคลือบจริงนะครับ กับตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นสวยงามแล้วนะฮะสำหรับเจ้าของ Mercedes-Benz คันนี้ต้องขอขอบคุณมากพี่ท็อปนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะมี Harley Davidson นะครับแล้วก็มี เออมีมีคันก่อนหน้านี้ไหมไม่มีมีคันนี้แล้วก็ Harley เลย Harley คันสีแดงที่อยู่ในตู้เนี่ยก็คือรถของพี่พี่ท็อปเช่นกันคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะจะบอกว่าข้างในหรูหรามากๆนะครับ ก็เป็นรถจะเป็นรถบ้านแล้วอะจะเป็นรถบ้านแล้วอะคือสวยงามจริง ๆนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าใหญ่ใหญ่ที่สุดและที่ผมเคยทำมานะครับ เอาตัวลาผิด เอาตัวขวดม่วงมาพ่นก็ได้ขวดม่วงอะ เอาพวกขวดม่วงมามาเก็บก็ได้ ถ้าถ้าจะใช้ ขวดม่วงอยู่ตรงข้างใน นะครับ จะบอกได้เลยว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนการตรวจงานและคันนี้บอกเลยว่าผมสารภาพเลยว่าอบไม่ได้นะครับไม่สามารถเข้าห้องทำงานใดๆได้เลยนะครับ จะบอกว่า อยู่ทั้งสามวันเนี่ยสองวันสามวันเนี่ยขัดแต่ข้างนอกอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้เข้าไปในห้องอบเลยครับเพราะว่าเห็นไหมเห็นเห็นคุณเห็นอะไรหรือเปล่าฮะ ขนาดความสูงของตัวรถเนี่ยรวมหลังคาแล้วเนี่ยเขาใหญ่กว่าห้องอบผมอีกนะครับซึ่งมันเข้าไม่ได้จริงๆนะครับก็จะใช้เครื่องอบอีกแบบหนึ่งในการอบวิธีการตรวจงานก็ใช้วิธีการตรวจงานอีกแบบหนึ่งในการตรวจนะเพื่อที่จะเพื่อที่จะ ขัดได้เยอะที่สุดนะครับ บริเวณที่ขัดยากที่สุดคือบริเวณโหนกข้างบนนี้เนี่ย นะครับบริเวณโซน่าของปาโลมานะครับตัวบริเวณนี้นะฮะจะบอกได้เลยว่าขัดยากสุดๆนะครับ ต้องปีนขึ้นไปแล้วขัดในระนาบเอียงตรงบริเวณนี้ยังขัดง่ายกว่านะครับซึ่งจะบอกว่าเรียบร้อยสวยงามมากๆครับแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเก็บงานนะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวท่านเจ้าของรถก็คงจะมารับรถแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่นะครับถ้าเข้าร้านเราได้เราก็จะทำให้ทันนะครับแต่ถ้าเข้าร้านเราไม่ได้เนี่ย คงต้องเอาเราไปขัดแล้วนะครับแต่ที่บอกนะครับอ่านี่เป็นงาน special อีกหนึ่งงานและที่สำคัญนะฮะพี่ท็อปนะครับได้โปรโมชั่นช่วงแปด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 ด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ราคาแปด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 นะจ๊ะได้ราคาอีกหนึ่งราคาซึ่งจะบอกว่าก็ยังถูกอยู่ดีจะบอกว่าคุ้มตั้งแต่ขัดแล้วนะฮะเพราะว่ารถเนี่ยทั้งคันเนี่ยขัดเยอะกว่ารถปกติทั่วไปสองเท่าอ่ะ คือเห็นเนี่ยคือรอบคันเห็นป่ะความความกว้างของรถเนี่ยก็ยาวกว่ารถทั่วไปแล้ว เท่าหนึ่งนะครับ ยังมีหลังคาให้ขัดอีกโอ้โห เคลือบกระจกบอกเลยว่าคุ้มมากปกติเนี่ยเคลือบกระจกรถคันหนึ่งเนี่ยผมคิดอยู่ประมาณพันถึงสองพันบาทคันนี้มูลค่าประมาณห้าพันอ่ะเคลือบกระจกอ่ะแค่เคลือบกระจกก็คุ้มแล้วอ่ะแล้วพี่ได้โปรโมชั่นแปดแปดแปดอ่ะโอ้โหจะบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ ไม่มีอีกแล้วนะฮะก็เป็นโปรโมชั่นที่ จะบอกว่าเป็นโปรโมชั่นอยากทำนะครับลั่นไปนะครับเป็นการลั่นลั่นลั่นวาจาไปในเพจเพจหนึ่งนะฮะแล้วเราทำได้จริงด้วยนะครับกับ เดือนเดือนนั้นทั้งเดือนนะฮะ ไม่นึกว่าลูกค้าจะได้ยินนะฮะก็มีการโปรโมทบ้างนะครับแต่ก็ไม่คิดว่า จะได้รับกระแสตอบรับดีเช่นนี้นะฮะนี่มามาดูดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นจะเห็นชัดมากเลยฝั่งนู้นจะเห็นภาพน้ำยาเยอะมากเลยจะเอากระไดมาเช็ดข้างนอกก็ได้นะเพราะว่านี่ยังไม่ออกมาข้างนอกเลยเนาะ เอามาเอามาเก็บอีกครั้งหนึ่งก็ได้มาเก็บข้างนอกนี้เลยแหละเดี๋ยวผมจะต้องถ่ายรูปดีๆนะครับ บอกได้เลยว่าใหญ่จริงนะฮะอยู่หน้าร้านเรานี่คือเป็นอะไรที่อลังการ งานสร้างมากครับใครที่อยากจะมีรถตู้นะครับรู้สึกว่ารถตู้ยังเล็กไปนะฮะ ซื้อรถบัสไปเลยครับอันนี้ก็คือรถบัสนะไม่ใช่รถตู้นะครับทะเบียนเป็นรถบัสก็จริงแต่ผมว่ามันเป็นรถตู้นะมินิมินิบัสที่อยู่ เอ่อถ้ารถเมล์เนี่ยผมเมื่อเช้าผมวัดดูแล้วอ่ะคันนี้ใหญ่กว่านะจ๊ะ ใหญ่มากนะฮะแต่นั่งได้ประมาณหกคนคิดดูเดี๋ยวว่าสบายขนาดไหนนะฮะ หกถึงแปด คนนะครับแต่รถรถตู้ที่รถตู้ที่อนุสาวรีย์นี่สิบสาม สิบสอง สิบสามนะฮะรถบัสก็มียี่สิบแต่คันนี้นั่งกันแค่แปดคนเก้าคนนะครับจะบอกได้เลยว่าสุด luxury นะครับถ้าจะเป็นรถบ้านเลยทีเดียวนะครับจริงๆใหญ่กว่าบ้านอีกนะครับ เข้าบ้านยังไงจอดรถที่ไหนเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่อาจจะอยากพูดนะอยากพูดไม่ใช่อะไรหรอกแต่ว่าขอบคุณท่านเจ้าของมากครับมีรถใหญ่ขนาดนี้แสดงว่ามีที่จอดใหญ่กว่ารถแน่นอนนะฮะก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆกับเจ้าของนะครับวันนี้นะฮะมิกกี้เสียงรถสวยนะครับไม่ได้ธรรมดาอีกแล้วนะฮะกับงานที่ใหญ่บิ๊กบึ้มมากๆนะครับกับรถที่อยู่ด้านหลังของผม Mercedes-Benz Sprinter นะครับ ใช้เวลาในการทำประมาณ สองถึงสาม วันกับตัวเริ่มต้นนะเพราะว่าคันนี้มันใหญ่จริงๆใหญ่ใหญ่แบบดูดิผมยืนออกมาตั้งไกลนะฮะ ที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่มดนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โมเดลนะครับอันนั้นคนเช็ดจริงๆต้องต่อเก้าอี้ขึ้นไปเช็ดข้างบนนะ ไม่รู้จะทำยังไงจริงถ้ามีนั่งร้านได้จะทำแล้วแต่ถ้าใครมีรุ่นนี้อีกนะครับ แจ้งล่วงหน้านะครับผมจะได้เตรียมของและทำงานให้ได้เฉียบคมกว่านี้อีกดินะฮะจะบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ มาให้ขัดกันเยอะๆนะผมจะได้อยากขัดกันอย่างนี้ตลอดไปโอเคนะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะขัด Sprinter อย่างนี้นะเอาเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีทำครับผมวันนี้มิกกี้เสียงรถสวยสวัสดี